อะไรเลยอยู่ๆแล้วก็ขายมาได้หมื่นสองหมื่น
จับสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
มีสวนยาง
มีสวนยาง
ครบพร้อมทุกอย่าง
ครับ
สวนผลไม้
สวนผลไม้ด้วย
อืม
อืมนี่ก็ไอ้ที่สำคัญนะอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเก็บน้ำผึ้งไม่หมดเลยในในพรุลานควายเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าพรุนี่ไอ้บริเวณพรุเนี่ยมันมีต้นไม้หลากหลาย
ค่ะ
มันแล้วก็มันมีไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีเลยอาจารย์
อืม
แต่เมื่อก่อนเนี่ย ไอ้บริเวณของ พรุลานควายเนี่ยเป็นป่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์
โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสมัย กระบวนการของของโปซูวาเมดิซานะ
ค่ะ
เขาเคยหลบในนั้น เป็นเดือนเดือน แล้วก็เขาเอา ห่อมาส่องนี้ส่องไม่เห็นเลยอาจารย์เขาทำ
เอาเฮลิคอปเตอร์มาบินหา
มาบินหา
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
มีแต่ป่า
มีแต่ป่าเห็นทึบ
ทึบ
อยู่เป็นเดือน
อืม
อืม อยู่เป็นเดือนสร้างเป็นกระท่อมใหญ่เลยใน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 พรุนะ เขาหลบหลบ
เพราะสูสบายมากเพราะว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ต
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
พรุลานควายเป็นเหมือนศูนย์กลางแห่งชีวิต มีผู้คนอยู่อาศัยรอบๆ และพึ่งพาทรัพยากรร่วมกันทั้งชุมชนพุทธและชุมชนมุสลิม ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
แคริบเบียนคันนี้เก๋มากๆโอ้ยชอบชอบ
บอกว่าพรุเป็นสมบัติของแผ่นดินของชาวบ้าน
เก่งด้วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะอะไรเดินทางมากหรือว่า
เป็นฐานทรัพยากรร่วมกันของชุมชน แต่น่าเสียดาย
อะไรคะ
พันธุ์ใหม่ๆที่เขามาปลดปล่อย
ทุกวันนี้ พรุลานควายค่อยๆเสื่อมโทรมลงเพราะปัญหานานา
มันมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แสดงว่าความจริงเราก็อยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ชนิด
มาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นสมัยปู่ย่าตายายถ้าพูดถึงบ้านบ้านเนาะ
ค่ะ
สมัยก่อนนู้นบ้านซาโมะเราเนี่ย มีคนไทยพุทธ เก้าครอบครัวคนมุสลิม ประมาณเจ็ดครอบครัว
พอๆกัน
พอๆกันแต่สมัยก่อนนู้นชาวซาโมะเนี่ยคนไทยพุทธเนี่ย มาดั้งเดิมก็มาจากอำเภอไสบุรีอำเภอบาเจาะ
อ๋อ
ดั้งเดิมที่มาอยู่ที่นี่คนบ้านปาบอนก็ เช่นกัน
ไม่ว่าจะเป็นพรุเป็นพื้นที่สาธารณะอะไรต่ออะไรเงี้ยก็ยังใช้ร่วมกันอยู่ไหมคะ
ใช้ร่วมกันอยู่ครับถ้าพูดถึงแล้วว่าทรัพย์สินในพลุเนี่ยมหาศาลนะนะเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับหลายๆอย่าง
นั่นน่ะสิ ค่ะ
เดิมนี่มันนะถ้าพูดถึงว่ากินก็อร่อยอร่อยถ้าเราย่างนี่น้องสาวนะมันจะออกมันผิวผิวผิวปัจจุบันนี่ถ้าเราย่างนะมันจะแห้งแล้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะขาดอาหารป่าไม้ก็เขียวชอุ่ม
โอ้ย
มีสัตว์ป่าบ้างมีผึ้งมีปลามีอะไรมากมายนะตั้งแต่เขาปิดเครื่องข้างล่างข้างล่างโน่นมันก็หมดไปอ่ามีแต่น้ำต้นไม้ที่สมบูรณ์ มันก็ตายหมด อ่าปลาจากพันธุ์เดิมก็หายไปหมดนี่พันธุ์ใหม่ๆที่เขามาปลดปล่อย
อ๋อ
มันมันมันเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็คือพอไปสร้างเขื่อนกั้น
ครับ
มันก็เลยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปทุกปีเดือนเมษาน้ำจะแห้งนะน้ำจะแห้งมีเหลือแต่ในคลอง
ค่ะ
ในคลองเป็นของของดังเดิม
ค่ะ
พอถึง เดือนพฤศจิกา ธันวาเนี่ยน้ำก็จะลักษณะนี้แต่น้ำเก่ามันจะหมดไปน้ำน้ำใหม่คงจะมาแทนที่พอเข้าตั้งเขื่อน มีปริมาณของเขา
พอมีเขื่อนกั้นปุ๊บ
กลางปุ๊บ น้ำก็ได้
ขังไว้
ขังไว้
อ่า
ตลอดปี
พื้นที่พรุลานควายในฤดูแล้งเมื่อน้ำลดหญ้าและพืชต่างๆงอกงามวัวควายกินหญ้าในทุ่งที่เป็นปศุสัตว์กึ่งอิสระ เมื่อถึงฤดูกาลหว่านกล้าดำนาหรือฤดูกาลน้ำหลาก วัวควายของคนมุสลิมก็จะถูกโยกย้ายมาอยู่ที่ดอนอาศัยพื้นที่สวนของคนไทยพุทธ
เสื้อก็ไม่ได้ใส่เออสลามะสลามะ
Nah, you tak beres sikit apa dah.
สลามะ ปากี
Selamat pagi sama-sama.
ฮะ
ลุงช่วงหรือแบมะ
ลุงช่วง
เป็นคนไทยพุทธที่อยู่อาศัยท่ามกลางคนมุสลิม
ชื่อลุงช่วง
โดยมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมา
แต่ว่ามีชื่อภาษามาลายูด้วยไหมคะเขาเรียกอะไรกัน
ชื่อ ชื่อมะ เบมะ
แบมะ
อ๋อแบบมาโอ
เออ
้
นะคนที่นี่เห็นไหมคะ
ที่แถววังพญานี่อิสลามตอนนี้ถ้าถ้ามาถามชื่อช่วงก็ไม่รู้จัก
เขารู้จักว่า
ถ้ามาถือว่าแบนใบมะเขารู้หมด
อ่าบ้านแบบมา
แสดงว่า
ตั้งแต่ท่าทงไหนกำมิง
อ๋อ
รามันวังพญา
เพราะฉะนั้น
อะไรแวะอะไรนี่เขารู้แล้ว
จะเป็นคนที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพุทธมุสลิมอะไรได้เป็นอย่างดี
ตัว
เสมือนหนึ่งนายธนาคารควาย
เนี่ยนั่งคุยกันเลย
ไม่เมื่อก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วรุ่นไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่
อืม ครับ อ๋อมีบทบาท
ซึ่งใคร ใครจะเอาควายมาฝากใครได้ต้องถือเป็นคนมีบารมี
ถูกต้อง
ตอนนี้ต้องรับจ้างแล้วก็ไม่รับแล้วเลี้ยงฟรีเหมือนแต่ก่อนไม่มี
อ๋อ
ไม่มีที่เลี้ยงทุ่งทุ่งเลี้ยงสัตว์เขาปลูกปาล์มปลูกยางหมดตอนนี้ ที่ตั้งเป็นพันไร่นะในทุ่งกว้างนี้เดี๋ยวนี้หมดปลูกยางปลูกปาล์มหมดควายก็ไม่มีแล้วตอนนี้
คนอื่น เออ
ขายกันหมดไม่มีที่เลี้ยง
มีที่เหลือนั่งกันนะนั่งไหนจะได้พูดคุย
เออ ค่ะ คุณลุง
เออนั่งคุยตรงนี้คุยตรงนี้
เชิญ
ลุงช่วงทำไมคนเขาถึงเลิกเลี้ยง
เก้าอี้มีข้างในนะ
คุณทำไมเขาถึงเลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันไปหมดแล้วล่ะคะ
เพราะว่าแต่ก่อนเขาไถนากับวัวกับควายใช่ไหมตอนนี้เขาใช้รถจักรหมด แล้วก็วัวควายก็ไม่มีที่เลี้ยงที่ทุ่งนาที่เขาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนั้นปลูกพืชหมดตอนนี้ คนละไปเอาคนละสองสามไร่สี่ห้าไร่หมดไม่มีที่เลี้ยง
ปลูกอะไรกัน
ปลูกปาล์มปลูกยาง ทุ่งนาที่ทำข้าวตอนนี้ก็ปลูกปาล์มหมดนี่ไม่มีที่นาแล้วตอนนี้
อ๋อ
ออกไปในทุ่งนี่ไม่มีเลย
แล้วเอาข้าวที่ไหนกินล่ะคะ
ข้าวยาลานั่นแหละ
<laughs> ซื้อ
เออชาวบ้านแต่ว่าชาวบ้านอิสลามนี่เขามีทำอยู่เขามา
มาสีที่นี่
จ้างสีจ้างนวดตรงนี้
ภาษี
ลูกค้ามา
ต่ออีกตัวรู้เออ
อ้าวไม่คุยอะไรกันสักอย่างนึงเอามาวางทิ้งไว้เฉย
ไม่เขามาวางเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เขาก็มาเอาเลย
ๆกระสอบเดียว
นวดเสียเสร็จก็มาเอา
คือ คืออยู่อยู่กันแถวนี้นี่หิ้วกระสอบข้าวมาวางแล้วก็ไปเลยไม่ต้องพูดมาก
ไม่พูดก็ได้พูดก็ได้ไม่เป็นไรเขารู้หมดแล้วเขารู้แล้วว่าอันนี้ต้องนวดก่อนพรุ่งนี้ก็มาเอาข้าวสาร
สะดวกดีเนาะ
ไม่แล้วเมื่อกี้คุณลุงพูดกับเขาว่าไงคะ
ก็ซีตูดูรูตั้งตรงนั้นก่อนเลย
ตรงนั้น ก็เข้าใจกันแล้ว
ถ้าอยู่กรุงเทพต้องมีใบเสร็จด้วยรับของส่งของอะไรเสร็จสับช่าง
ชาวบ้านนี่ไม่มีอะไรแล้วทำกันธรรมดามัน
ความเชื่อ
เชื่อกัน
เชื่อมั่น
ปลาค่ะปลาจากพรุ ดูดูดู พรุและบึงยังเป็นสุดยอดแหล่งอาหารนับแต่อดีต
ปลากบเก็บเก็บบ้า
เก็บเบา
และอันนี้ล่ะคะ
ปลาบา
ปลาบา
ปลาช่อนปลาช่อน อันนู้นนะคะปลากดไหมปลากด
สารพัดปลาเลยค่ะก็จะได้ขึ้นมาอย่างนี้ทุกเช้า
เออ ตอนที่ว่าเดินในเมืองยะลานะ
โอ้นี่ของจริง
เออนี่นี่ของแท้เลย
ทุกวันนี้แม้พรุลานควายจะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาและการใช้ทรัพยากรอย่างไม่เหมาะสม แต่ก็ยังคงเป็นที่พึ่งพาของคนรอบพรุตลอดมาโดยเฉพาะการจับปลาในบึงในพรุ หาเหยื่อง่ายๆก็คือเอาปลวกแถวบ้านนี่แหละใส่ลงไปแล้วปลากดก็จะเข้ามากิน และไม่ได้ออกมาอีกเลย
ไม่ออกนะเพราะว่าประตูทำมันเอง เข้าไปได้แต่ออกไม่ได้
มีภูมิปัญญามากมายในพรุลานควายโดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องมือดักจับสัตว์น้ำซึ่งมีหลากหลายและผลัดกันใช้ให้เหมาะสมตามสภาพและฤดูกาล เครื่องมือชนิดนี้ใช้ดักจับปลาไหลในพรุค่ะ ชาวประมงแห่งพรุลานควายปัจจุบันออกหาปลาด้วยราคาน้ำมันที่แพงขึ้นต้องใช้อวนหลายผืนต้นทุนสูงรายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทก็นับว่าดีแล้วเพราะพรุเสื่อมโทรมลงไปมากจับปลาได้จำนวนน้อยปลามีขนาดเล็กลงเมื่อเทียบกับสมัยก่อน
ร้อยหกสิบบาทหนึ่งกิโล
อย่างไรก็ตามร่องรอยแห่งความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ของพรุลานควายผ่านอาหารจากพรุยังเห็นอยู่มาก
ความจริงซื้อไปฝากแม่โซะ
เออซื้อไปฝากก็ได้เพราะว่าของฝากจากป่าบอน
ได้ได้ได้
เออน่าจะซื้อที่นี่ก็ไม่
อยู่แล้ว
โลสาม
โล
สามขีดอ้าวมันสงบแล้วยังเนี่ย
สงบ
สงบแล้วนะโอเค
มีงานสำรวจวิจัยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำสายบุรี ซึ่งมีแม่น้ำลำคลองสาขาถึง สองร้อยยี่สิบเก้า สาขาไหลมารวมกัน วิจัยพบปลาถึง หนึ่งร้อยสาม ชนิด เฉพาะบริเวณตอนกลางลุ่มน้ำและละแวกพรุ มีปลาถึง สามสิบเจ็ด ชนิดเป็นอย่างน้อย จะดีเพียงใด หากความอุดมสมบูรณ์ในอดีตได้หวนคืนมาที่บ้านแลแวะอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี มีตลาดปลาที่หาได้จากพรุ สะท้อนการพึ่งพากันระหว่างคนกับพรุได้เป็นอย่างดีค่ะ
ปลากดนี่ภาษามาลายูเรียกว่า
แกบาง
แกเบา
อ่า
อันนี้ปลาดุก
นี่ปรากฏเหมือนกันเนี่ย
ปลากดเหมือนกัน
ปลากดเหมือนกัน
ค่ะ
แกเบา
แกบาง
อันนี้
นี่
ปลาละมะ
บอกว่าภาษาไทยปลาละหมาด ภาษามาลายูแกลามะ
เขาทำมาจากอะไรบ้างคะปลาส้มนี้
ข้าวเจ้าคั่วข้าวเหนียวแล้วก็ต้ม แล้วก็น้ำตาลแว่นค่ะ
อืม
ต้มสามอย่างเสียบกับเกลือ
โอ้ เนี่ยค่ะ สะท้อนถึงการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นเลย ก็คือจับปลาจากพรุ แล้วก็รอบๆพรุเนี่ยก็ก็จะมีพื้นที่นา ก็เอาทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้า มาทำเป็นปลาส้ม เกลือก็เกลือปัตตานีอยู่แล้ว
ค่ะ
ปัตตานีเกลืออร่อย มีคะ คนจากที่ต่างๆ
ทุกวันนี้พรุมีปัญหามากมายและชาวบ้านอยากเล่าให้ฟัง
ก็
อยากให้แก้ไข และอยากมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรชุมชน ซึ่งเป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งพึ่งพา แหล่งภูมิความรู้ และบ่อกเกิดวิถีชีวิตวัฒนธรรม
ไปสู่ทะเลนะฮะ ก้นมันเนี่ยพรุหลังควายที่ปัญหา เราไม่รู้จักพรุไม่เข้าใจพรุว่าพรุเนี่ยมีอวัยวะนะฮะ เราไปกุดไปปิดก้นของมันอ่ะมันต้องไปเอามีด ไป แกะต้นก้นของมันให้
เวกเวก
กว้างขึ้นให้กว้างขึ้นถึงจะพอเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ก้นของมันพอเหมาะกับเขา
เขาก็บอกว่าไอ้วิถีเดิมๆของเขาเนี่ยจะทำให้ที่นี่มีความยั่งยืนแต่ปรากฏว่าที่นี่ถูกพัฒนาเยอะมาก นะครับ ซึ่งก็เป็นความกังวลของของชาวบ้าน ผมคิดว่าเราเราค้นพบภูมิปัญญาความเข้าใจเรื่องพรุเนี่ยเราเจอได้ที่นี่แล้วเขาก็บอกว่าที่นี่เป็นเหมือนกับซุปเปอร์มาร์เก็ตมีหมู่บ้านอยู่รอบพรุนี่ประมาณยี่สิบกว่าหมู่บ้านและยังมีหมู่บ้านอื่นๆที่มาพึ่งพาพรุนี้ที่นี่คือแหล่งน้ำของยะลาของปัตตานีเพราะมันจะมีน้ำใต้ดิน เริ่มต้นจากที่นี่ นะครับที่นี่มันจะมีโครงการพัฒนาเยอะ ถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะเจออนุสาวรีย์เยอะมาก นะครับ แล้วเขาคิดว่าพรุเนี่ยนะครับถ้าเราไปพัฒนาเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะถ้าเราไปตัดความสัมพันธ์ระหว่างแม่น้ำกับพรุออกจากกัน
พรุลานควายเป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวอย่างของพรุมากมายหลายพรุของเขตลุ่มสายบุรีเราได้เห็นและรับรู้ว่าพรุมีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนชาวบ้านรอบๆพรุ แต่พรุก็มีความเปลี่ยนแปลงจากความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเลยทีเดียวชาวบ้านอยากจะเล่าให้ฟังว่าเขาคิดอย่างไรต่อการพัฒนาหรืออยู่ร่วมกับพรุให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เรื่องราวของลุ่มสายบุรียังมีอีกมากสัปดาห์หน้าพันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลุ่มสายบุรีโดยเฉพาะที่รามันยะลา แล้วติดตามชมค่ะ ระหว่างการถ่ายทำรายการเราพบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งค่ะเป็นชุมชนที่เห็นตัวอย่างวิถีชีวิตมาลายูพื้นที่ดั้งเดิมซึ่งน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันและยังมีเรื่องอื่นอีกเราจะนำเสนอเรื่องราวของลุ่มสายบุรีถึงห้าตอนด้วยกันใครอยากจะได้ ดี วี ดี ชุดนี้ติดต่อมาที่ พัน เอส อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ตู้ปนยี่สิบห้า ปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลุ่มสายบุรีสวัสดีค่ะ